สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาหารที่เราคุ้นเคยกันดีมาก ๆ อย่างก๋วยเตี๋ยวค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะมาลองไล่เรียงดูนะคะว่าอาหารจานเส้นยอดฮิตเนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นยังไง จากจีนมาถึงไทย แล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเราไปได้ยังไงบ้าง
ครับ เรื่องนี้จริง ๆ ก็น่าสนใจมากนะครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเชื่อกันว่ามาจากจีนแน่นอน แต่ว่าจะระบุเวลาชัดๆ ก็ยากนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็มีหลักฐานเก่าๆ อย่างบันทึกของมาโคโปโลสมัยกุบไลข่านนู่นเลยครับ ศตวรรษที่ 13
โห ศตวรรษที่ 13 เลยหรือคะ นานมาก
ครับ เขาพูดถึงสิ่งที่คล้ายๆ เส้นบะหมี่ ก็พอจะบอกได้ว่าอาหารประเภทเส้นเนี่ยมันมีมานานแล้วในจีน
แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบแรก ๆ ที่เข้ามาบ้านเรา มันเป็นแบบไหนคะ ต่างจากที่อื่นในจีนไหม
อืม เส้นยุคแรก ๆ ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา ส่วนใหญ่ทำจากแป้งข้าวเจ้าครับ แบบว่าคล้ายๆป่างเถียวของจีนฮากา หรือเหอฟั่นของจีนกวางตุ้ง
อ๋อ ที่คล้ายๆ เส้นใหญ่หรือเส้นจันทร์อะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับประมาณนั้น แต่ในจีนเองเขาก็มีหลายๆนะ อย่างทางเหนือก็มีเส้นจากข้าวฟ่าง หรือบางทีก็มีแบบที่เรียกว่าเส้นลวดด้วย
แสดงว่าหลากหลายตั้งแต่ต้นทางเลย แล้วการเดินทางมาถึงสยามล่ะคะ มันมาพร้อมกับคนจีนที่อพยพมาใช่ไหมคะ
ครับสันนิษฐานกันว่าน่าจะเริ่มชัดเจนขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กรุงศรีอยุธยา
อ๋อ ยุคที่การค้าเฟื่องฟู
ใช่ครับ ตอนนั้นชาวจีนอพยพเข้ามาเยอะ ก็นำวัฒนธรรมอาหารเข้ามาด้วย รูปแบบแรกๆ ก็อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำง่ายๆ ขายตามเรือ ใส่หมู ใส่ผัก
พอจะมีหลักฐานเก่าๆในไทยไหมคะ ที่บอกว่าคนไทยเริ่มรู้จักก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มีครับ มีเอกสารสำคัญเลยคือคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม
อืม
อันนี้เป็นสมัยอยุธยาตอนปลาย
ค่ะ
ในนั้นพูดถึงย่านการค้าที่มีพวกจีนทำเส้นหมี่แห้งขาย
อันนี้ชัดเจนเลยนะคะว่ามีการทำเส้นขายแล้ว
ใช่ครับ ก็ตีความได้ว่าไม่ใช่แค่มีเส้นขาย แต่มีการบริโภคกันแล้วในชุมชนชาวจีน อาจจะเป็นแบบผัด แบบแห้ง หรือแบบน้ำก็ได้ครับ
แต่ถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วประเทศจริง ๆ อันนี้ต้องยกให้ยุคจอมพลปพิบูลสงครามเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ คือช่วงหลังปี 2485 เป็นต้นมา
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี รัฐบาลก็เลยมีนโยบายส่งเสริมอาชีพ ให้คนหันมาทำก๋วยเตี๋ยวขายกัน
อ๋อ เพราะใช้วัตถุดิบในประเทศ ทำง่าย ขายง่าย
ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่ส่งเสริมการขายนะ มีการแต่งเพลงก๋วยเตี๋ยว รณรงค์กันเลยทีเดียว
โอ้โห มีเพลงด้วย จริงจังมากนะคะ
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวัฒนธรรม หรือความเป็นไทยผ่านอาหารด้วยนะครับ
ผลักดันกันขนาดนี้มีหน้าหลักก๋วยเตี๋ยวจึงได้แพร่หลายไปทั่วเลย แล้วการที่มันปรับรสชาติมาเป็นแบบไทยๆล่ะคะ กระบวนการมันเป็นยังไง
พอคนไทยเริ่มกินกันเยอะขึ้น ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยครับ คือปรับรสชาติให้มันจัดจ้านขึ้น ถูกปากคนไทย
ค่ะ
ใส่วัตถุดิบเครื่องปรุงท้องถิ่นเข้าไป มีความซับซ้อนมากขึ้น จนเกิดเป็นเอกลักษณ์แบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้
อย่างพวกก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้มยำ เย็นตาโฟ พวกนี้คือผลจากการปรับตัวสินะคะ
ใช่ครับ รวมถึงน้ำตกด้วย หรือแม้แต่ผัดไทยจริง ๆ เมื่อก่อนก็ถูกมองว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอคะ เพิ่งทราบเลยค่ะ
ครับ การปรับเปลี่ยนพวกนี้แหละ ที่ทำให้เกิดก๋วยเตี๋ยวแบบไทย ๆ ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย
ค่ะ ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้เราเห็นก๋วยเตี๋ยวหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทั้งเส้น ทั้งน้ำซุป ทั้งเครื่องเครา
ใช่ครับ มีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ บะหมี่ วุ้นเส้น ก๋วยจั๊บ น้ำซุปก็มีทั้งน้ำใส น้ำตก ต้มยำ เย็นตาโฟ เครื่องก็มีหมู เนื้อ ไก่ ลูกชิ้น ผักต่าง
กลายเป็นอาหารจานด่วนยอดฮิตที่หากินง่าย มีคุณค่าทางอาหารด้วย
ๆ สรุปง่ายๆ ก็คือเส้นทางของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ การอพยพ การปรับตัวทางวัฒนธรรม หรือแม้นโยบายของรัฐ จากอาหารของคนกลุ่มหนึ่ง กลายมาเป็นอาหารที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทยไปแล้ว
น่าทึ่งนะคะที่อาหารง่ายๆ อย่างเส้นกับน้ำซุปเนี่ยจะสามารถซึมซับปรับเปลี่ยนตัวเองจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของไทยได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับ มันแสดงถึงความยืดหยุ่น และก็การเปิดรับของวัฒนธรรมอาหารไทยได้ดีมาก ๆ เลยครับ
พอเรามองย้อนไปเห็นวิวัฒนาการอันยาวนานขนาดนี้ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในยุคที่อะไรๆก็เร็วไปหมด วัฒนธรรมอาหารก็ผสมผสานกันมากขึ้นอีก แล้ววิวัฒนาการขั้นต่อไปของก๋วยเตี๋ยว มันจะเป็นยังไงต่อได้อีกคะทั้งในไทยเราเองหรืออาจจะในระดับโลกเลยก็ได้